เอาละค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียล Socialcam เนาะ แล้วก็มานั่งนั่งใหม่อ่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam และเฟซบุ๊กนะคะ
โอ้เดี๋ยวนี้หายไปไหนพูดมาเป็นรัวๆเลยเหรอ
คิดถึง
อ่าหลายคนถามว่าทำไมเราหายไปจากการอ่ะก่อนให้เขาดูซิว่าเรายังรักกันอยู่ อ่ะ จอก ไม่ก็คือจริงๆเราไม่มีอะไรก็หมอยหมาตามภาษาหมอยหมาวะหมอยหมาตามภาษากระเทยเนาะแต่ว่าไม่ได้มีอะไรกันนะก็เคลียร์นะเคลียร์นะหลายคนถามไว้ใช่ไหมก็ถาม
รำคาญใหญ่
อ๋อ
อ๋อก็เมียเอ้ยทำไมไม่ค่อยอ่านกับพี่เล็กเลย
บางทีนางก็ทำงานปะ
เดี๋ยวก่อนนะก่อนที่จะอ่านคลิปของพี่เล็กนะอยากจะมารู้ว่าอ่ะ สินอยากให้แผนทั่วห้องอ่ะนึกออกปะ
ว่านางทำอะไรบ้างวัน
อีดอกสินค้าเยอะแยะมากมายอ่ะแล้วคือเวลาเวลาโทรหานางนะ ง่วงไม่ว่างอัดคลิป
ๆแป๊บนึงโทรมากี่โมง
ตีหนึ่งเที่ยงคืนว่ากันไป
แล้ววันอะไร
เสาร์ศุกร์
แล้ววันวันเช้าวันเสาร์กูทำอะไร
ออกกอง
เออก็นั่นไงเอาล่ะเอาล่ะก็วันนี้มาให้หายแบบว่าหลายคนถามว่าเออหายไปไหนมาอะไรอย่างงี้นะคะสำหรับใครที่สั่งวิตามินก็พี่ไวก็ยังขายวิตามินอยู่เนาะ
ขายนะ
ขายแล้วเออยังแล้วยังขายดีอยู่ด้วย
ไม่ไม่ขายนะ ขาย
พอขายดีแล้วช็อตไง
ไม่ได้ชนเลยเจ้าค่ะ
โอ้โห
ขายขายวิตามิน
จริงๆแล้วพี่ไวต้องทำคลิปแต่งหน้าด้วยนะเพราะว่าอะไรปะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไปแต่งหน้าโชว์
อ้าว แต่จะบอกแต่จะบอกเพื่อนๆว่า แต่งเองจ้าแต่งเองจ้า
เออแต่งหน้าแต่งหน้าโชว์เองนะ
ไม่แต่เราก็ได้ inspiration มาจากนางแหละรู้ป่ะว่าแต่งหน้านู่นนี่นั่นแต่เราก็ประยุกต์ให้เข้ากับหน้าเรา
เออ นี่ขนตากูด้วยนี่
ใช่ ปัดแก้มของนาง
เออ
สีตาของนาง
มันยังมีสี
ดินสอเขียนคิ้วของนางลิปก็ของนางแต่ไม่บอกยี่ห้อดีกว่าเดี๋ยวให้นางรีวิวเองแต่
เออไม่จริงก็เป็นรีวิว
ทั้งหมดทั้งมวลของนางหมดเลย
ก็วันนี้ก็จะมาจะบอกว่าเออจริงแล้วก็แบบว่ายังรักกันดีนะคะยังเป็นยังยังเป็นอีป้าหลานจังไร ประมาณข่าวมันดหลายคนจะคือคือไว้ก็มีกิจวัตรของไว้เนาะในการทำงานวัน
วันวัน จะบอกว่าเอ่อหลังจากที่ไว้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เสร็จภารกิจที่คลินิก
ๆอ่าไม่ไม่ตอนนั้นคือทำงานคลินิกถูกป่ะแล้วพอเดี๋ยวไปปุ๊บอ่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็อยากคันไม้คันมืออยากไปแสดงฝีมืออยากโชว์เปล่า
นะ ถูก อยากโชว์ แล้วแล้วทำไม่ไหว
ฉันจะบอกให้ความลับก็คือจริงนางอยากเข้าไปขายขายของในของในโดมนางไม่ได้นางไม่ได้อยากได้เงินเดือนนะใครที่ฟังเจ้าของโดมบอกจริงๆนางเข้าไปขายของทุกคนเป็นหนี้นางหมดแล้วนางขายทุกคน
อยากให้เห็นรายชื่อมากเลยอ่ะ
อยากให้หลายชื่อมากเลยว่าตั้งแต่หัวยันท้ายนี่ก็คือวันนี้นะวันนี้นาง
ไม่เราเราแค่อยากอยากจะเอออะไรนะอีป้า
ไม่ก็ ให้ให้ให้คนใช้ของดี
แล้วถูก
มันเดี๋ยวก่อนแล้วเดี๋ยวก่อนกูพูดขนาดนี้มึงไปปากกูทำไม กูพูดถูกไหม
ถูก
เออ <laughs> ไม่ก็จะบอกว่าเออเป็นแบบว่าเออไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่ว่าภารกิจถ้ามาเจอกันก็คือวันนี้อย่างนางอยากได้กระเป๋าใช่ป่ะก็ให้ของขวัญมาผลักกูทำไม
ของขวัญนางให้
ให้ ให้ของขวัญปีใหม่
พอนางให้ปุ๊บแผ่น
ไม่จริงๆแล้วมาซื้อ
แผ่นแผ่นแผ่น cancel cancel ทุกอย่างเลย
ซื้อ ไม่นางมาซื้อนางไม่ต้องมาแอค
ไม่สั่งเอาไว้ไงสโนไวท์
เออ ซื้อ
เออ
ก็เลยแบบว่าเออขายปุ๊บแบบว่าเสร็จแล้วปุ๊บนางแบบมาเลยจ้ะเพ้นเสร็จปุ๊บมาเลยจ้ะนางกลัวไปขายขายคนอื่น
ไม่แต่บอกแต่บอกเพื่อนๆก่อนนะว่าเออ บางรุ่นที่เป็น High Quality อ่ะเราบอกกันเลยว่ามีทั้งหมดสอง
อืม
สอง High Quality นะ คืออันนี้คือเป็น High Quality เลยเป็นหนังแท้นะ ราคาเดี๋ยวคุยกับพี่เล็กเองว่าเท่าไหร่บอกไม่ได้ อ่ะมาคุยกันเองนะ เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวนะ อันนี้ก็เป็นเอ
อืม พีวีซี
่อ เป็น พี วี ซี บอกตรงเป็น พี วี ซีฉะนั้นเออก็จะไม่ไม่ค่อย
อ่าเป็นอีกเกรดหนึ่ง อีกราคาเกรดหนึ่ง
อ่าเป็นราคาอีกเกรดหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ของดีของคือเป็นหนังแท้เลยอ่ะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวหาเหวอะไรทั้งนั้นก็นี่เลย แต่อันนี้เป็นพี
อืม
วี ซี ดักเดี้ย
ดักเดียดักเดียไม่ไม่แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันแล้วแล้วแต่
ดักเดี้ย แต่มันน่ารักเอาง่ายๆไม่ว่าจะเป็น พี วี ซี หรือว่าเป็นของเออเป็นหนังแท้นะคะ ดูการดีไซน์ไม่ได้ไม่อ่ะดู
การ การ
ดูการใส่ใจการใส่ใจรายละเอียด ไม่ได้ด้อยกว่ากันเลยเนาะเพียงแต่ว่าวัสดุ
ต่างกันแค่คุณภาพหนังกันนั่นเอง
ใช่ต่างแค่วัสดุเอง
เดี๋ยวจะเปิดตัวเต็มตัวก็คือแบบว่าประมาณต้นปีเนาะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพราะตอนนี้แบบว่าเออกำลังรวบรวมลายอยู่ว่าอะไรเพราะว่าหลายคนก็หลายลายหลายความเนาะก็เลยแบบว่าเออทำให้มันเป็น
เออเออ
standard แล้วก็เรื่องฟอนต์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ใครที่ได้ไปแบบรุ่นแรกๆเลยบอกได้เลยเป็น
อืม ก็
limited มากเพราะว่าเพราะว่าจะ
limited
paint แบบเฉพาะเฉพาะเฉพาะ
อันนี้ก็คือ ก็ paint ไปเรื่อยๆนะ paint ไอเนี่ย Snow White ใครอยากได้ก็บอกนะอย่าง Snow White Snow White เฟลซี่นางเห็นนาง
เซลฟี่ไม่ใช่เซลเซลซี่
เออแล้วแหละ แล้ว Snow White หนังเป็นหนัง เป็นหนังหนังเขาเรียกอันนี้อันนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นหนังจริง มันจะเป็นหนังเออ
หนังหนังนกกระจอกเทศอันนี้เป็นขนคุดของนกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศ และ แล้วดูดูใกล้ๆอีดอกสโนไวท์เป็นสิว
ไม่ได้เดี๋ยวนี้เออ
สโนไวท์เป็นสิวอ้าวอีบ้าอีบ้าดูแป๊บนึงนะมีมีผ้าพันไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
หนูจะให้หนูจะให้ทรงผมหนูมันเสด็จกับทรงสโนไวท์เลย
อ่าเดี๋ยวพอสก่อนนะจะบอกว่าหันหน้าไปให้คนก็ดูด้วยทางด้านโน้นนั่นหน้าเหมือนมึงมากเลยอีไว นางมีบงมีโบเลยเรียบร้อยเลยเดี๋ยวก่อนจะให้ดูว่าแบบว่า เออเหมือนว่าเหมือนว่าเออเออเอาไงถูกใจมั้ย
ถูกใจเจ้าค่ะ
จ่ายตังค์เลยนะเนี้ย
แล้วก็อยากเอออยากเพื่อนๆอยากได้มีชื่อนะคะ เขียนชื่อได้เลย อันนี้อยากให้ป้าเขียนชื่อเป็นชื่อไวส์เป็นแบบว่า
เดี๋ยวจะเขียนชื่อให้
ก็คือ
มาอีควาย เขียนว่าอีควาย
เห็นป่ะนานๆมาทีนางก็จะชอบกัดชอบด่าอย่างเงี้ย
อ่ะ อ่ะ อ่ะก็รักของฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม
นมจะหลุดอ่ะ
เออเหมือนกันเลยค่ะไม่ได้ตั้งใจพอดีแบบว่าเล็กซิม
เหรอ
ก็ซิมบับเวไง
อันนี้ก็เป็นเอ่อ
เออ
ไวท์แม็กซิมัส
เออเล็กโอเวอร์โดส
โอ้โห เอาล่ะ
เอาเราไปดีกว่ามาแบบวันนี้มาซักทายให้หายคิดถึงกันนะคะเดี๋ยวไปดูใน
ใช่ค่ะ
ดูในช่องของไว้บ้างดีกว่าว่าเราจะคุยอะไรกันนะคะ
ได้
มึงทำไมมึงต้องนั่งขนาดนี้
แอปงานตัวเล็ก ช่วงนี้อ้วน
โอ้ย
โอเคไปก่อนละกัน
โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ่ะบาย
บาย